โลมาเช็คลำดับที่ เก้า เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา หนึ่ง บาท พศ สองพันห้าร้อยห้า พบแล้วรวม สาม แบบ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาเช็คเหรียญ หนึ่ง บาท พศ สองพันห้าร้อยห้า หลายท่านนะครับเข้าใจว่าเหรียญ หนึ่ง บาท พศ สองพันห้าร้อยห้า ที่เราคุ้นตามีอยู่เพียงแบบเดียว แต่จริงๆแล้วนะครับ เท่าที่มีการค้นพบในกลุ่มของ Lomacoin เรามีการค้นพบถึง สาม แบบ คลิปนี้นะครับ เรามาเช็คกันว่าเหรียญทั้ง สาม แบบมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร และมีมูลค่าราคามากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเหรียญ หนึ่ง บาท พศ สองพันห้าร้อยห้า กันก่อนนะครับ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน พศ สองพันห้าร้อยห้า ผลิตจากโลหะคิวโปนิกเกิล เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ความหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร จำนวนการผลิต แปดร้อยแปดสิบสามล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรุ่นเก่าที่มีจำนวนการผลิตเยอะที่สุด และมีการใช้งานกันอย่างยาวนานทีเดียว โดยใช้ถึง สิบสอง ปี โดยเหรียญรุ่นต่อมานะครับ ผลิตในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้านหน้ามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เบื้องบนตัวอักษรภาษาไทย คำว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ด้านหลังรูปตราแผ่นดิน เบื้องบนตัวอักษรภาษาไทย คำว่ารัฐบาลไทย และพศ สองพันห้าร้อยห้า เรารู้จักเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา หนึ่ง บาท พศ สองพันห้าร้อยห้า กันแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา หนึ่ง บาท พศ สองพันห้าร้อยห้า ที่มีการพบเจอทั้ง สาม แบบเป็นอย่างไร มาเช็คเหรียญกันครับ เปรียบเทียบเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา หนึ่ง บาท พศ สองพันห้าร้อยห้า ทั้ง สาม แบบ มาดูกันที่ด้านหน้านะครับ แบบที่ หนึ่ง จะมีลักษณะแตกต่างจากแบบที่ สอง และแบบที่ สาม โดยแบบที่ สอง และแบบที่ สาม นะครับ จะมีลักษณะเหมือนกัน ดูที่ด้านหลังหรือด้านก้อยนะครับ แบบที่หนึ่งและแบบที่สองมีลักษณะเหมือนกัน คำว่ารัฐบาลไทยและพศสองห้าศูนย์ห้าจะพิมพ์ติดกัน แบบที่สาม คำว่ารัฐบาลไทยกับพศสองห้าศูนย์ห้าจะพิมพ์แยกกัน ปลายยอดของพระมหาพิชัยมงกุฎแบบที่หนึ่งและแบบที่สองจะชี้ตรงกับตัวอักษรภาษาไทยยอยักษ์พอดี แบบที่สาม ปลายยอดของพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ จะชี้ตรงช่องว่าง มาลองพิจารณากันแบบชัดๆนะครับ แบบที่หนึ่ง ปลายยอดของพระมหาพิชัยมงกุฎจะชี้ตรงยอยักษ์ แบบที่สองนะครับ ปลายยอดของพระมหาพิชัยมงกุฎจะชี้ตรงกับยอยักษ์เช่นเดียวกับแบบที่หนึ่ง มาดูกันที่แบบที่สามนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนซึ่งนำมาออกใช้ทั่วไป คำว่ารัฐบาลไทยจะแยกกับคำว่าพศสองห้าศูนย์ห้า ทำให้ปลายยอดของพระมหาพิชัยมงกุฎชี้บริเวณช่องว่างระหว่างยอยักษ์และตัวอักษรพอพาน สรุปก็คือด้านก้อยหรือด้านหลังของแบบที่หนึ่งนะครับ จะเหมือนกับด้านหลังของแบบที่สอง และด้านหน้าของแบบที่สองนะครับ จะเหมือนกับด้านหน้าของแบบที่สาม ซึ่งแบบที่สามจะเป็นเหรียญหมุนเวียนที่นำออกใช้ทั่วไปนะครับ จำนวนการผลิตถึง แปดร้อย กว่าล้านเหรียญทีเดียว เหรียญแบบที่หนึ่งและแบบที่สองนะครับ เป็นเหรียญที่หายาก ราคาประเมินที่มีการซื้อขายกันอยู่ในกลุ่มซื้อขายของ Facebook นะครับ แบบที่หนึ่ง ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาท แบบที่สองก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ แต่หายากน้อยกว่าแบบที่หนึ่ง ราคาประเมิน หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท สำหรับแบบที่สามนะครับ แบบที่มีการนำออกใช้หมุนเวียนทั่วไป ราคาประเมินสภาพเก่า สี่ถึงยี่สิบ สภาพใหม่ ห้าสิบถึงสองร้อย บาท จุดสังเกตลักษณะต่างๆของเหรียญทั้งสามแบบที่ Lomacoin นำเสนอ หวังว่าคงเพียงพอสำหรับการแยกความแตกต่างของเหรียญทั้งสามแบบนะครับ ท่านใดที่มีเหรียญ หนึ่ง บาท สองห้าศูนย์ห้า ลองหยิบขึ้นมาพิจารณาดู เพราะว่าเหรียญแบบที่หนึ่งและแบบที่สองมีราคาสูงมากทีเดียว ไม่แน่นะครับว่าเหรียญแบบที่หนึ่งและแบบที่สองอาจจะปะปนอยู่ในกองเหรียญของท่านก็ได้ รับชมแล้วถูกใจนะครับ รบกวนกด Subscribe ติดตาม และเครื่องหมายรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ว่า Lomacoin ลงคลิปในครั้งต่อไปจะได้มีการแจ้งเตือน ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมและการติดตาม